หนึ่งสอง
สอง
ถ่ายสถานการณ์ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ คิดว่าไง
โอ้โห
ครับนายแบบเบ้าหน้า
อืมไม่ผ่านเลย
เบ้าหน้านายแบบ
ทำร้ายจิตใจกันมาก
<laughs>
หนึ่งสองสาม แชะ หนึ่งสองสาม แชะ
ทำไม เดี๋ยวได้ถ่ายถามหน่อย ทำไมถ่ายรูปต้องมีซ้ำซ้ำหนึ่งสองสามไม่ได้เหรอ เอาจริงๆเอาถามถามจริงเอา
หนึ่งสองสาม
เอาเป็นไง
ถามวันนี้ก็ไม่รู้ไม่เคย
เอ้ยยุรู้ในยุคอะไรเนี่ย
เอา
ก็เป็นว่ามันมันเป็นนิสัยติดตัวนะครับเพราะว่าตอนเช้าตอนเขาเรียนตั้งแต่ตอน
ครู เคยนับเลขแบบหนึ่งสองสามไหมมีหนึ่งสองสามมีไหม ทำไมต้องหนึ่งสองสามอ่ะ
กันเลยล่ะ
ถามก็ไม่รู้นะครับว่าตอนเด็กเนี่ยก็คือ เขาเรียกอะไรมันมันถูกติดนิสัยมาอย่างเงี้ยคนเพราะว่าเขาเขานับกันอย่างงี้มันก็ไม่ใช่สามนะครับก็เอาเป็นว่า
ซ้ำๆครับ รถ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 ฮะรถ
เป็นมันเป็นนิสัยตอนเด็กแล้วกันนะครับทุกคน
อ๋อ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง สองเฮ้ยท่านี้หล่อหล่อ
บ้านมึงเลยของมึงคือ
โอเคเสร็จไปเปลี่ยนคน
เอเป็นคนนะครับ
หามึงก่อนเลย
ตัวตรงเต็มบรรทัด หนึ่งสอง
อ่า ไอ้วัดข้อมือแล้ว
ตอน
ผมจะดูว่าผม
คุณใจ
ผมทำทุกวันนะข้อมือผมใหญ่มาก
อย่า อย่าไปทำท่านี้ให้ฝรั่งเห็นนะครับล่วงนะบอกเลย
เมื่อสาวที่ชอบเดินมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายที่ชอบมากำมือใส่เขาอย่างเงี้ยเหรอโอ้ตายแล้วไม่เอาไม่เอา
อ่า ผมไม่ ผมใหญ่อะ
มองฟ้ามองฟ้าหน่อยมองฟ้าหน่อย
ไม่ใช่อย่างนั้น อย่าเกรงครับอย่าเกรง
เก๊กหน้ารอดูดี
อย่า
ครับเอาครับ
ขับไปเลย relax relax ใช่ทำอะไรก็ได้ relax ไปเลยยืด
คนบีบครับ คนบีบ
ยืดยืดยืด
เรียกเดี๋ยวโอเค
ฮะอะไรนะเปล่าครับ
คนบีบครับ
ผมเป็น
รีแลกซ์แล้ว
<laughs> ผมเป็นคนแนะนำ
พระเอกหนังเอ
เวลาเวลาเข้าห้องน้ำก่อนแปรงไง
วีของเราครับหลายคนจะคุ้นหน้าเขามากเลย สูบซาบ่
ไอ้เหี้ย
มีก็สูบบ่มีก็บ่สูบ
ตาก็ลอย ตาลอยไม่เอา
เอาท่าไหนดีครับโค้ชคิดไม่ออกนะครับ
ครับ คิดว่าเปลี่ยนคนไปก่อนครับ
ก็บอกดิแบบหน้าแบบพี่นะ
เปลี่ยนคน เปลี่ยนโค้ชไปก่อนคิดไม่ออก
แบบ ดูนั่นแหละ
เออครับ
ไอหมาตัวเมียเดินผ่านมาทำหน้าตาไง เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยได้ได้ ได้ได้
เห็นคนที่ชอบเดินผ่านนะครับ ค้ำเอวครับ แกล้งเป็นตุ๊ด
เฮ้ยเหมือน ได้
โอ้ เอาไงอีก
เอามองฟ้าครับมองมองซ้ายมองซ้ายมอง
เองอยู่ว่าเขาครับ
อ๋อ
มีสาวเดินผ่านมาสาวที่ชอบในใจนี่คิดไปว่า
รถอะไรจะรถจะผ่านครับ
เพิ่งตื่นนอน
ตัวตนของคุณคือ
คนชวนในค่ะคนดี
<laughs>
ทำท่าแบบนายแบบนะครับ
นายแบบ
นายแบบ นายแบบเป็นไงครับ
<laughs> ผมก็ไม่รู้ครับ
<laughs>
นายแบบครับนายแบบรั่ว
ดูครับมาดครับ มาดครับ
หน้าเข้มมาแล้วหน้าตอน
ถ้าเป็นบังไฟนี่ซุไปแล้วนะครับ
หน้าแอบแบ๊วหนะครับหน้าแอบแบ๊วหน่อยครับ ยิ้มหวานนะครับ ยิ้มหวานนะครับ นี่
แอบเบลครับ แอบเบล
ไอ้เบล
เออแอบเบล แล้ว
หนึ่งร้อยครับผม
หน้ารั่วเก๊ก
ทำหน้านี่เลย
หนาวครับ
เดี๋ยววะ
ฟอบหนาวเหรอ
อะไรนะครับ อ่าฮะหนาว
ทำตาโตๆไม่ไม่ไม่ทำยิ้มแล้วก็ทำตาโตๆครับ
ฟอบหนาวไหม ไม่ให้พี่เห็นฟันออกปากไง
โอ้
<laughs>
แรง
ยิ้มแล้วก็ตาโตๆครับผม
โอ้พี่
ส่วนกับงานนะครับก็จะเล่นไปเรื่อยนะครับ
หน้าโกรธนะฮะหน้าโกรธโกรธหน้าโกรธโกรธที่เก๊กเข้ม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 
นี่ครับน้องเพิ่งมาใหม่ครับเมื่อวานครับ
ฟินครับผม
เข้มเข้ม
ฟิตฟิตอีกแล้ว
ฟิน ฟินฟิน
โอ้ฟินเหรอ <laughs> นึกว่าฟิต
ไม่ใช่ฟิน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 
เขาจะว่าพี่
โอ้
เขาจะว่าพี่อายุเยอะได้ดิ หูหูเริ่มไปแล้ว
ฟินฟิน
อะไรพี่ตัวละครลับอยู่
นี่ครับ ชอบใครนะครับ
ผมไม่ไม่มีครับไม่มี
โอ้ยแต่คนนี้ชอบเหรอครับ
พี่ซิดครับคนนี้พี่ซิดเลยตากล้องพี่ซิด
โอ้พี่ซีด พี่ซีด คิดคิดว่าน้องๆเขาจะรู้จักพี่ซีดไหมครับ ก็ต้องรู้แหล้วเนาะเขาออกจากดังเนาะ
น่าจะรู้ครับ ใช่ครับ
เฮ้ย
พี่ซีน
เฮ้ย
ไม่ได้พี่ซีด
พี่ซีนพี่ซีน
พี่ซีนตัวละครลับไง
พี่ซีนเดี๋ยวพี่ซีนพี่ซีนพี่ซีนพี่
พี่ซีด
เฮ้ย
พี่
ซีน
พี่ซีนเดี๋ยวผมถือกล้องเอง
ซีด
พี่
ไปพี่ไปถ่าย
ไปเปลี่ยนที่
ไป <laughs> ตัวละครลับออกแล้ว
นับหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
ขอแบบ
กำลังบินไปไหน
เหมือนแบบดูกัญชาดูกัญชา
มือกล้อง มือมือกล้องก็
นับ
นับ
หนึ่งสอง
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้า
อันนี้ได้เพิ่งตื่นแล้วเหรอ
ไม่เป็นไม่เป็นอันถ่ายโอ้รถมารถมารถมาเขาโล่เราหลบรถก่อนหลบรถก่อน
เนี่ย ตายแล้ว
หลบรถครับหลบรถครับหลบรถเฮ้ยหลบรถนะครับ
เบิ่งรถเบิ่งรถ
เบิ่งรถหน่อยเดี๋ยว
เบิ่งรถหน่อย
จอมเบิ่งอยู่เด้อ
ถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
มา
เร่งด่วน
หนึ่งสองสามมองเครื่องบิน
ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศที่มีแต่เธอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
อันนี้ออกแนวเวอร์นะ
เอา ตรงนี้นะประมาณนี้นะ
เรือดำน้ำชนรถไฟ
เดี๋ยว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 
มันบินไปยังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
มึงจะขึ้นไปยังไงวะ
มันชนกันได้ยังไงเอาเอาเอาที่มาที่ไปก่อน
เรือดำน้ำชนเครื่องบิน
ขับบนดินเงี้ย
ตายแล้วนี่เป็นการถ่ายกล้องถ่ายงานที่แบบ เออสนุกเฮฮาดีมากนะครับผม
ตายซะแล้ว
โอเค